สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาพารามิเตอร์นะครับจากลิงก์แล้วก็มาแปลงนะครับ เนื่องจากว่าท่านจะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยลิงก์ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นลิงก์เดิมนะครับเป็น t-abdul.blogspot.com นะครับ แล้วก็ตามด้วยด้านหลังนะครับ ก็จะมียาวประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อลิงก์ไปยังหน้าต่างๆนะครับ แล้วก็กับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ข้างหน้าจะต่างกันนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเว็บอื่น แต่ว่าด้านหลังก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าเดียวกันนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำสองครั้งนะครับ ผมแค่ตัวเดิมก็คืออยู่ใน Blogspot นะครับ แล้วทีนี้ที่มาของเรื่องนี้ก็คือ เนื่องจากเฟซบล็อกเฟซไม่ให้แชร์ Blogspot ของผมนะครับ ก็เลยเป็นที่มาเวลาผมจะแชร์ผ่านเฟซหรือว่าแชร์ลิงก์ใน YouTube อะไรต่างๆ ผมจะใช้ลิงก์ dun0077 ตัว GitHub ตรงนี้ แล้วก็จะเพิ่มตัวนี้นิดนึงนะครับ เครื่องหมายคำถามเพื่อที่จะเป็นการแยกนะครับ ระหว่าง URL กับพารามิเตอร์ที่ฝากมานะครับ ก็จริงๆ ผมไม่ได้ทำสองครั้ง ผมแค่ทำครั้งเดียว แต่เวลาแชร์ลิงก์ผมก็แก้ตรงนี้ แล้วผมทำยังไงนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกถามเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าเนื้อหาเหมือนกันเป๊ะเลย เนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำใหม่ แต่ว่าเวลาพิมพ์ลิงก์แบบนี้ก็จะดึงหน้านี้อัตโนมัตินะครับ เพื่อเป็นการป้องกันในการที่เฟซตรวจสอบแล้วก็มาปิดกั้นไม่ให้ผมแชร์ลิงก์นี้นะครับ ก็ตอนแรกๆนะครับก็สามารถแชร์ได้ พอช่วงหลังแชร์ไม่ได้นะครับ แชร์ไม่ได้แล้วผมก็ใช้วิธีการเลี่ยงนะครับ โดยใช้แชร์ผ่าน YouTube แล้วก็เวลาผมแชร์ในเฟซผมก็ให้เข้าไป YouTube ก่อน แล้วก็จะมีลิงก์ใต้คำอธิบายของ YouTube แต่พอช่วงหลังก็ไม่ได้เหมือนกันคำอธิบาย YouTube ใน YouTube ใส่ได้ แต่ว่าถ้าในคำอธิบายของ YouTube มีลิงก์เว็บของผมอยู่ ก็ไม่สามารถแชร์ได้เหมือนกัน ผมก็เลยลองทำแบบนี้ดูใส่ใน GitHub นะครับ ใส่ใน GitHub แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์แสดงว่าแชร์ได้นะครับผมทำยังไง จริงๆแล้วลิงก์แค่สั้นๆนะครับ ถ้าท่านมาลิงก์นี้นะครับ dun0077.github.io ตรงนี้ ท่านลองกด Ctrl แล้วก็ U ครับ Ctrl ค้างแล้วก็ U ท่านก็จะเห็นโค้ดของผมทั้งหมดนะครับ ก็มีแค่นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายโค้ดตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนแรกเลยนะครับ ก็จะมีโครงสร้างของ HTML เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลยนะครับผมจะเปิด เขียนในอะไรดีเนาะใน Notepad นี่แหละนะครับ ผมจะเขียนใน Notepad ให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมจะสร้างใหม่เนาะก็จะมีโครงสร้างของ HTML เดี๋ยวผม HTML นะครับโครงสร้างของ HTML ก็หลักๆก็จะมี ผมต้องเปลี่ยนภาษาก่อนไม่งั้นภาษาตรงนี้ไม่งั้นมันจะไม่เปลี่ยนสีให้นะครับ HTML โอเคนะครับ มันจะเปลี่ยนสีให้แล้วก็เวลาเราพิมพ์ก็จะทำให้โครงสร้างของ HTML ก็หลักๆก็จะมีใน HTML ก็จะมี head นะครับ head แล้วก็ทับ head พวกนี้จะเป็นแท็กคู่นะครับ แล้วก็จะมีแท็ก body แล้วก็ปิดของ body นะครับอันนี้เป็นหลักๆเลยนะครับ ข้างนอกสุดก็จะเป็น HTML แล้วก็ใน HTML ก็จะมีอยู่ 2 แท็กหลักๆเลยก็มีแท็ก head แล้วก็แท็ก body ส่วนแท็ก head ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ ซึ่งจะเรียกก่อนที่จะมาแสดงผลนะครับ แล้วก็แท็ก body ก็จะเป็นการแสดงผลทั้งหมดเลย ก็จะอยู่ใน body นะครับ แล้วก็เรามาดูตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ใน head นะครับ ก็มี base target dot ก็ตรงนี้เป็นการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าอะไรเอ่ย เวลาลิงก์นะครับถ้าผมไม่ได้กำหนด target นะครับ ก็ผมใส่ใน head นะครับ เวลาเราทำลิงก์มานะครับ และเราไม่ได้กำหนดว่าให้ไปเปิดตรงไหนนะครับ ก็ให้ไปเปิดใน top ก่อน top หมายความว่า สมมติว่ามีการซ้อนเฟรมนะครับ มีการซ้อนเฟรมก็จะให้เปิดในเฟรมนอกสุดเลยนะครับ เนื่องจากว่าโปรเจกต์นี้ก็มีการใส่เฟรมนะครับ แล้วก็ดึงเว็บหน้าเว็บของผมมาแสดงในเฟรม ก็เลยเป็นที่มาต้องใส่ตัวนี้ เวลากดปุ๊บก็ให้เปิดในเฟรมข้างนอกสุดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีแท็กสไตล์ซึ่งเป็นการตั้งค่านะครับ แท็กสไตล์ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า ก็ใส่ในแท็ก head เหมือนกัน แท็กสไตล์นี้ก็จะเป็น CSS นะครับ ก็จะเป็น CSS แต่ว่าผมไม่ได้แยกนะฮะผมใส่ในนี้เลย เนื่องจากว่านิดเดียวนะครับก็เป็นการตั้งค่าอะไรครับ จริงๆแล้วสไตล์นี้เราสามารถที่จะตั้งค่าจะแต่งหน้าทาปากของหน้าเว็บได้เลยตรงนี้นะครับ ซึ่ง CSS ถ้าเราจะศึกษาก็จริงๆก็มีเยอะนะครับ เราสามารถเขียนได้แบบในแท็กเลยก็ได้นะครับ สไตล์เท่ากับอะไรประมาณนี้ หรือว่าเขียนแยกแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าเฉพาะ iframe นะครับ เนื่องจากว่าผมจะเอา iframe แล้วก็ให้ iframe เต็มหน้าจอเลย จะไม่มีอย่างอื่นมาแทรกนะครับ ก็ผมจะดึงหน้าเว็บมาแสดงใน iframe เลย ก็ตั้งให้เป็น iframe เนี่ย position absolute ก็คือสามารถวางที่ไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะวางแบบเต็มครับ ตั้ง absolute ก่อนแล้วก็ top 0 left 0 ก็คือ จากขอบข้างบนก็0นะครับ จะไปบังอย่างอื่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มุมขวามุมซ้ายก็0นะครับ ก็คือชิดหมดเลยจะไม่มีขอบแล้วนะครับ แล้วก็กว้างก็ 100% สูงก็ 100% ก็คือเต็มหน้าจอเหมือนกับว่าไม่มีเฟรม แล้วก็ border ก็ตั้งค่าเป็น0นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าของ iframe นะครับอันนี้ก็ใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับ หมดแล้ว tag head ก็มีแค่นี้นะครับ เรามาดู ที่พระเอก พระเอกจริงๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในแท็ก body เพราะว่าการแสดงผลทั้งหมดจะอยู่ในแท็ก body แล้วก็ ถ้าเปิดมานะครับ เปิดมาครั้งแรกผมก็ใส่ iframe ตรงนี้ อันนี้เป็นการใส่เฟรมแล้วนะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับใน head นะครับ เราใส่ใน body นะครับ ใน body ตรงนี้มี iframe iframe หมายความว่า inline frame นะครับ ก็คือเฟรมที่อยู่ข้างในในหน้านี้ก็คือตัวนี้นะครับ iframe นี่แหละ iframe ถ้าเราดับเบิลคลิกมันก็จะไฮไลท์ขึ้นมา iframe ตัวนี้แหละที่ผมตั้งค่านะครับ ก็คือเฟรมถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ ปกติแล้วก็จะให้แสดงหน้าเว็บนี้เลยนะครับ ก็คือจะดึง Blogspot ของผมมาแสดงเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ID ผมก็ตั้งค่า ID เนื่องจากว่า หลังจากนี้ถ้าเราฝากพารามิเตอร์มา ผมก็จะเอาข้อมูลมายัดในเฟรมนี้แหละ จะไม่สร้างเฟรมใหม่แล้ว ก็คือจะยัดในเฟรมนี้ก็สร้าง ID ก่อน ID เท่ากับ myFrame เพื่อที่จะเรียกภายหลังได้ จะเรียกผ่าน JavaScript ได้นะครับ ก็ใส่ ID ลงไป จากนั้นนะครับมีอะไรอีก โค้ด HTML มีแค่นี้จริงๆนะครับ จากนั้นก็จะเป็นสคริปต์ทั้งหมดเลย จะเป็นสคริปต์ทั้งหมดเลย ในสคริปต์ตรงนี้นะครับ จะมีเดี๋ยวผมจะใส่สคริปต์ก่อนนะ เข้าไป เข้าวาง ก็ enter ลงมานะครับ เว้นวรรคนิดนึงก็ได้สคริปต์แล้วก็ แท็กสคริปต์เนี้ยจะเป็นแท็กคู่นะครับ จะเป็นแท็กคู่จะมีแท็กเปิดและก็ปิด ซึ่ง HTML เราต้องไปศึกษานะครับว่ามีแท็กไหนบ้างที่เป็นแท็กคู่ แท็กไหนแท็กอะไรบ้างที่เป็นแท็กเดี่ยวนะครับ สคริปต์ก็จะอยู่แบบนี้นะครับสคริปต์ slash script แล้วก็ข้อมูล JavaScript ก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละครับระหว่างสคริปต์กับ slash script ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมเปิดโดยการดึงพารามิเตอร์นะครับของ URL เวลาเราพิมพ์ข้างบนเนี้ยเวลาเราพิมพ์ข้างบนเนี้ยจะให้มันอ่านว่าข้างบนนี้มันคืออะไร โอเคนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย ก็คือ หมายความว่าอะไรเอ่ย วางก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบาย ผมได้ประกาศตัวแปรใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็นลิงก์เนาะแล้วก็ให้ดึงลิงก์ข้างบน ที่เราพิมพ์เข้ามาหรือว่าที่เรากดเข้ามามันคืออะไรก็นี่เป็นการอ่านลิงก์ข้างบนนะครับ window.location.href ถ้าเราพิมพ์อะไรข้างบนมันก็จะ ดึงมาอ่าน ใส่ลงไปในตัวแปรที่มีชื่อว่าลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นไปทำอะไรต่อนะครับ โอเค ช่วงแรกผมยังไม่ได้ทำตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีหลังนะครับ ผมจะเอาตัว โอเค อันนี้ผมคอนโซลด้วยนะครับ เพื่อที่จะดูลิงก์นะครับ ลิงก์ที่ 3 มันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ ผมเอาตัวนี้ก่อน if นะครับ if นะครับ ซึ่งคำสั่งของ if โอเคนะครับ if คำรูปแบบของคำสั่ง if มันจะอยู่แบบนี้นะครับ if แล้วก็จะมีวงเล็บ แล้วก็จะมีวงเล็บปีกาแบบนี้ if แล้วก็เราใส่ นะครับ ในนี้เราต้องการ ทราบเราต้องการค่าอะไรเราก็ใส่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เทียบการเปรียบเทียบ นะครับ การตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆนะครับ จะอยู่ในวงเล็บเปิดปิดตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ผมใส่อะไรนะครับ ให้ตรวจสอบลิงก์ที่พิมพ์เข้ามานะครับ พิมพ์เข้ามาในนี้ โอเคนะครับ พิมพ์เข้ามา ไหนแล้ว โอเค ที่ผมใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกตัวเลยตรงนี้นะครับ ว่ามันคืออะไร copy โอเคนะครับ ในวงเล็บเปิดปิดตรงนี้ หมายความว่าอะไรบ้างนะครับ ถ้าลิงก์ก็คือลิงก์ตัวนี้ตัวแปรลิงก์นะครับ ที่พิมพ์เข้ามาเท่ากับ แค่นี้จะไม่มีข้างหลังนะครับ ไม่มีข้างหลัง dun0077.github.io ก็คือเป็นลิงก์ผมเลยแหละ หรือว่า ตัวนี้ มี slash ด้วย หรือว่า มี slash แล้วก็ index.html เนื่องจากว่าไฟล์ที่ผมสร้างเป็นไฟล์ index.html ถ้าทั้ง 3 นี้ก็คือไม่ต้องไปอ่าน ผมจะบอกว่าไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปแปลพารามิเตอร์ข้างหลัง ก็คือให้ดึง ตัวไหนครับ นี่แหละที่จะให้ทำ ที่จะให้ทำก็คือตัวนี้ นะครับ การกระทำจะอยู่ในวงเล็บปีกานะครับ โอเค ผม enter ลงมาเนาะแล้วก็ วางตรงนี้ ก็เรียก document.query selector แล้วก็ myframe ผมเรียก iframe ตัวนี้นะครับ เรียก iframe ตัวนี้ โดยเข้า document.query selector แล้วก็ ใช้เครื่องหมาย sharp เนื่องจากว่าผมใช้ query selector ถ้าใครใช้ document.get element by id ก็ไม่ต้องใส่ sharp นะครับ แต่ว่าผมชอบใส่ sharp เพราะว่าผมจะใช้ตัวนี้นะครับ กรณีที่เราใช้ jQuery ก็จะใช้ sharp เหมือนกัน แต่ว่ามันจะสั้นกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ดึงไม่ได้ใช้ jQuery ก็เลยเขียนแบบ document.querySelector แล้วก็ในวงเล็บก็อ้างอิง id ตัวนี้นะครับ sharp ก็คือ id นะครับ ถ้าเรากำหนดเป็น class ก็ใส่จุดลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำอะไรครับ set attribute กำหนด attribute ใหม่ของ iframe ชุดนี้นะครับกำหนด attribute ใหม่ attribute ใหม่ตรงนี้คืออะไรครับ src ก็คือค่าของ src ของเดิมผมใส่ตัวนี้ ถ้าผมไม่ใส่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าพิมพ์มาแบบนี้ไม่มีต่อนะครับ มีต่อแค่ slash หรือว่าต่อแค่ slash index ก็คือให้เปิดหน้านี้แหละ http tabdul.blogspot.com ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เอาตัวนี้ไปแทนที่เลยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าพิมพ์แบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้ให้เปิดหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อ่านพารามิเตอร์ที่ต่อมาข้างหลังนะครับ แล้วเรามาดูพารามิเตอร์ที่ต่อข้างหลังนะครับ ผมทำยังไงเอ่ย แล้วก็มี else ด้วยelse ก็คือถ้าไม่เข้าเงื่อนไขพวกนี้ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขพวกนี้ นอกจากนี้นะครับ อยู่ใน else ตรงนี้ก็คือให้เอา โอเค ให้เอา อันนี้ใส่ else ก่อน else แล้วก็วงเล็บปีกกา เปิดปิดนะครับ แต่ถ้ามีเงื่อนไขอีกท่านก็ใส่ if ต่อไปอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่อธิบายแล้วเนาะ อธิบายแค่นี้ก็พอ ก็เหมือนเดิมครับ document query selector ก็คือเป็นเฟรมตัวเดิมนี่แหละ เพราะว่าผมมีแค่เฟรมเดียวนะครับ แล้วก็ set attribute เอาลิงก์3มา ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ลิงก์3นะครับ ผมจะสมมติว่า ผมจะเอาแค่ลิงก์ อ่ะ ผมเอาลิงก์3มาก่อนก็ได้นะครับเอาลิงก์3มาก่อน โอเคนะครับลิงก์3มาใส่ก่อน ผมจะต่อหลังตัวนี้ จริงๆก็มีที่มานะครับ ผมไม่ได้มาลิงก์3เลยแต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อทีหลังโอเคลิงก์3ตรงนี้มันอ้างอิงไปยังลิงก์2แต่ว่าสมมติว่าผมจะเปลี่ยน จากลิงก์2เป็นลิงก์อย่างเดียวก่อนโอเคนะครับ แบบนี้ ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ก็คือเอาค่าลิงก์ที่พิมพ์เข้ามานะครับ แล้วก็มา ต่อ ถ้าแบบนี้คือมาต่อเลย จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราลองดูนะครับถ้ามาต่อเลยแบบนี้เป็นแบบไหนเนื่องจากว่าเอาลิงก์นี้ไป split ดูความหมายตรงนี้ก่อนนะครับเอาลิงก์นี้ไป split ก็คือไปแยกออกเอาแยกตรงไหนครับให้หาเครื่องหมายคำถามนะครับแล้วก็แยกออกเอาพารามิเตอร์เอา array ที่2นะครับซึ่ง สมมติว่าถ้า ลิงก์ของผมมาแบบนี้นะครับมาแบบนี้ ลิงก์ของผมมาแบบนี้นะครับ ก่อนญาต โอเคลิงก์ของผมมาแบบนี้ใช่ไหม พิมพ์เข้ามาปุ๊บแล้วก็ให้แยกก็คือให้ค้นหาเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถามของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับโดยที่เครื่องหมายคำถามเขาจะไม่คิดและ จะแยกออกเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชุดที่1กับชุดที่2เป็นแบบนี้นะครับโดยที่เอา array 1ก็คือชุดนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น array 0อันนี้คือ array 1ชุดนี้นะครับแยกแล้วนะครับแยกตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็ถูกตัดออกแล้ว โดยที่จะเอา http Teacher Abdul เนี้ยมาต่อข้างหน้านะครับอันนี้อยู่ข้างหน้าแล้วก็เอาอันนี้มาต่อหลัง หมายความว่า ตรงนี้จะได้ค่าเท่ากับ ตรงนี้เลยนะครับ ค่าเท่ากับตัวนี้เลย ตรงนี้นะครับแล้วทำไมถึงผมต้องทำแบบมีลิงก์1ลิงก์2ลิงก์3ด้วยโอเคนะครับจริงๆแล้วลิงก์นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วแต่กรณีที่ผมแชร์ในเฟซนะครับที่ผมแชร์ใน ใต้ คำอธิบายของ YouTube นะครับเวลาเรากดมา ผมเอาของคำอธิบายของ YouTube ก่อนนะเวลาเรากดมาปุ๊บเราจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเราจะไม่ได้เป็นแบบนี้ ตัว slash เนี่ยตัว slash จะถูกแปลงนะครับ ในเวลาเรากดปุ๊บ เราจะไม่ได้ตัว slash ตรงนี้นะครับไม่ฉะนั้นเวลาเรากดขึ้นมาก็จะ error นะครับจะ error เนาะ จะเป็นตัวอะไรครับ มันจะถูกแปลงเป็นตัวนี้นะครับตัว %2f เพราะฉะนั้นผมก็ เอาอันนี้ใส่เพิ่มนะครับผมใส่เพิ่มตรงนี้ ผม ประกาศตัวแปรใหม่เป็นลิงก์1โอเคนะครับลิงก์1โดยที่ ผมตรวจสอบในค่าของลิงก์ที่ส่งเข้ามานะครับ กรณีที่ผมแชร์ใน เว็บอื่นบางทีเวลากดปุ๊บมันจะไม่อ่านเป็น slash นะครับแต่ว่ามันจะอ่านเป็น %2f แบบนี้ ให้แทนที่นะครับผมให้ replace all นะครับค้นหา %2f เนี่ยไปแทนที่ด้วยเครื่องหมาย slash แบบนี้นะครับก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ สมมุติว่าผมเอาแบบนี้นะครับอันนี้ลิงก์นะครับก็คือเอาจากลิงก์มานะครับแล้วถ้างั้นผมก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ให้ตรวจสอบจากลิงก์1นะครับเนื่องจากว่าลิงก์1เนี้ย ถ้ามันมาเป็น %2f ก็จะไม่ error แล้ว จะไม่ error แล้วนะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วทำไมต้องมีลิงก์2นะครับ ต้องมีลิงก์2เนื่องจากว่าเวลาผมแชร์ในเฟซนะครับ เฟซมันชอบฝากพารามิเตอร์ของเฟซไปด้วย อันนี้นะครับเฟซมันชอบฝากพารามิเตอร์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในเฟซผมนะครับ ให้ดูว่าเฟซเวลาเรากดแล้วมันจะฝากพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ เข้ามาดูในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออภัยที่ผมไม่ได้เปิด คาไว้ก่อนนะครับ โอเค เรามาดูที่ผมแชร์นะครับ แล้วเวลาเรากดลิงก์เข้าไปนะครับ สมมติว่าลิงก์นี้นะครับลิงก์นี้นะครับ ที่ผมแชร์นะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือ เรากดดูเพิ่มเติมไม่เป็นไร ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นลิงก์สิ้นสุดด้วย /exec นะ แต่ว่าพอผมกดเข้าไปปุ๊บ เฟซจะฝากอะไรบ้าง อาจจะเห็นว่าจะมี %3a %2f อะไรต่างๆ แล้วก็มันจะแปลงมา แต่ว่าเฟซมันชอบฝากตัวนี้นะครับ เป็นพารามิเตอร์ของเฟซเลยยาวยวดไปเลย ซึ่งจะทำให้มัน error เหมือนกันนะครับ มัน error เหมือนกัน กรณีที่เราทำแบบนี้ ผมก็เลยต้องการตัดตัวนี้ออกนะครับ ตัดตัวนี้ออกของที่เป็น ของเฟซนะครับ พารามิเตอร์ของเฟซก็จะตัดออกด้วยวิธีการตัวนี้เลยนะครับ อันที่2เนี่ย เป็นลิงก์2นะครับ Copy นะครับ เดี๋ยวผมไปวางในนี้ ก็วางหลังจากลิงก์1เลย ลิงก์2เท่ากับลิงก์1ตัวนี้ แล้วก็ split อีกครั้งหนึ่งนะครับ split โดยใช้ split จากตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา0ทำไมถึงผมต้อง split แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านดูในตัวอย่างที่ผมเปิดเนี่ย ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี แต่ถ้า เปิดใน ไหนละ โอเค ลองกดลิงก์นี้ดูนะครับ ลองท่านสังเกตลิงก์ด้านล่างครับ มันจะมี and fbid นะครับ ลองผมกดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีนี้ ของผมเองถึงตรงนี้นะครับ ที่ผมต้องการถึง HTML ตรงนี้ เนาะแต่ว่าตรงนี้มันจะมีเครื่องหมาย and นะครับ ผมให้ค้นหาเครื่องหมาย and นะครับ หาเครื่องหมาย and ก็ตัดออก จะไม่เอาแล้วตั้งแต่ and เป็นต้นไปจะตัดออกนะครับแสดงว่าตัวนี้ผมจะ ค้นหานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะค้นหาเครื่องหมาย and ตรงนี้นะครับ ให้มันแยกออกนะครับ แยกออกทั้งสองแล้วก็เอา array 0มาก็คือเป็นลิงก์ของเรานั่นเองนะครับ เป็นลิงก์ของเรานั่นเองก็คือเอาเฉพาะด้านหน้าด้านหลังตัดทิ้งเลยนะครับ ให้มาแสดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ที่ผมต้องการก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ 2f ตรงนี้ก็คือแปลงให้เป็น slash นะครับเปอร์เซ็นต์ 2f นี้มันจะถูกแปลงเป็น slash อยู่แล้วเปอร์เซ็นต์ 2f เนี่ยก็จะเป็น slash ประมาณนี้นะครับ slash เปอร์เซ็นต์ 2f ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็น slash หมายความว่าแบบนี้นะที่ผมทำแล้วก็ตรง and ตรงนี้ไปจนสิ้นสุดก็ตัดออก ผมก็ได้แค่นี้นะครับ เอาตัวนี้ไปต่อด้วยลิงก์เดิมของผมก็จะได้หน้าแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งท่านสามารถกด Ctrl U เข้ามาดูในหน้าเว็บผมได้เลยนะครับผมไม่ได้ซ่อน ผมไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ชอบมาพากลนะครับ แล้วก็ผมก็คอนโซลดูนะครับว่าได้ลิงก์ที่ถูกต้องหรือยัง ถ้าได้ลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าท่านเปิดตรงนี้นะครับ ท่านเปิดคอนโซลดูนะครับ ท่านจะเห็นอะไรบ้าง นี่จะเห็นลิงก์ลิงก์ที่ต้องการเปิดก็คือลิงก์เนี้ยเป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าที่ผมแชร์ก็เป็นลิงก์ GitHub เพื่อเลี่ยงในการโดนบล็อกในเฟซนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจโปรเจกต์อื่นๆ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมในบล็อกของผมได้นะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ตรงๆ tabdul.blogspot.com หรือว่าจะใส่ dun0077.github.io ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ